สวัสดีคุณผู้ชมด้วยวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะทุกคนครับที่เกี่ยวกับสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะพ่อนายนะสีเขียวคือสีที่ปลอดภัยสีฟ้าคือสีที่ต้องเก็บแล้วสีแดงคือสีที่อันตรายห้ามโดนเฮ้
โอ้
ย เว้ยบอกเลยนะว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยทุกคนครับเป็นการแข่งขันว่าใครจะเก็บสีฟ้าได้มากกว่ากันนะส่วนใครที่เสี่ยงอันตรายเนี่ยก็มีสิทธิ์โดนสีแดงแล้วก็เดสมอลเล่แพ้ไปได้เลยเว้ย
เนี่ยถ้าทุกคนไม่เข้าใจอ่ะดูตัวอย่างข้างหลังได้เลยนะตอนเนี่ยเขาเล่นกันอยู่อ่ะ
พูดซะยาวพูดซะเหนื่อยถ้าไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว
<laughs> เฮ้ยอย่างนี้ฉลามก็ได้เปรียบเลยอะดิล่าเหยื่อเป็น
อ๋อเกี่ยวด้วยเหรอ
เกมนี้ก็เหมือนล่าเหยื่ออยู่นะจะกรอบอะ
เนี่ยทุกคนครับประมาณนี้เลยนะทุกคนนะเมื่อกี้คือเรายอมแพ้ไงเพราะมาเปิดคลิปไงเดี๋ยวรอบนี้เราเอาจริงเลยนะพวกนายนะ
โอเค
โอเค
นี่ทุกคนครับสีเขียวคือต้องเหยียบนะพวกนายแล้วเราเก็บสีฟ้าแข่งกันเร็ว
เฮ้ยเริ่มแล้วอ่ะ
เออเริ่มแล้วแล้วในระหว่างเก็บนี้ระวังสีแดงด้วยเฮ้ย
ว้าว ว้
เฮ้ยสีแดงมา
เฮ้ย
าว
สีแดงมาโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหเกือบเลยดูดีด้วยเอ้ยอย่าเสียงมากเกินไปอย่าเสียงมากเกินไปเดี๋ยวสมอลเหล
เออ
เฮ้ยดีนะหลบทัน
โอ้รอบนี้ฉันเก็บได้สิบสี่มีคนเก็บได้ศูนย์ด้วยแหละเก็บเลย
ไงอย่าไปวงหนึ่ง
จะเก็บโคตรปลอดภัยเลยเดินทีละก้าว
<laughs>
นี่ปลอดภัยไว้ก่อนพ่อสอนไว้เอ้ยชั้นที่สามไว้เลยที่สองว่ะเฮ้ย
เฮ้ยฉันมาแรง
เฮ้ย
หัวโตมากๆ
เฮ้ยฉลามอย่าแย่งสิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่า
โอ้โนพวกนายตายคู่เลยเลยอ้าวอ้าวแล้วเหรอฉัน
โอ้ยด่านนี้ยังโหดเลยอ้าวตายกันหมด
วงมันกว้างมากเลยหลบไม่ทันนะ
เฮ้ยเจะกบที่หนึ่ง
เป็นไง
เฮ้ย
นี่คือรอบ first play รอบแรกทุกคนครับโอ้โหที่หนึ่งหล่อเหมือนหน้าตาที่หนึ่งเหมือนจุบพักร้อน number one เลยอ่ะโอ้โหเฮ้ย
ว้า
โอ้โอ้ดีนะฉันเหยียบสีเขียวได้อะ
ว
เออเรามาระวังให้ดีนะสีเขียวสีปลอดภัย
อืมเก็บเลยเก็บเลย เฮ้ยโอ้มันเด้งกลับมันเด้งกลับ
สีแดงขยับไหมเนี่ย
โอ้เฮ้ยแดงไม่ขยับแดงไม่ขยับ
อุ้ยสบายเลยงี้เก็บมาเลยอ่ะ
เออถ้าเดินไปโดนนะบอกเลยอ่ะ
อ่อนสุดๆเลยถ้าเดินโดนอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไงเราที่สามอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอบเลยเหรอเนี่ย
อยู่ขอบอยู่ขอบ โอ้โห
โอ้
เฮ้ยโอ้ยเล่นอย่างยาก
ถามจริงไงถามจริง
เฮ้ยเจ้า
น่ากลัวมาก
ว่าเจ้านั่นน่ะว่าซา
โอ้ย
ว่าซา
เอ้ย
ว่าเหี้ย
ไป
เฮ้ยจะกบตายแล้วเออ
เอาเจ้ากบไม่รอดแล้ว
no
โอ้ยกระจอกเหลือเกิน
เออยังอ่อนโอ้ยด่านอย่างยากโอ้ย
โอ้ ย
ระมัดระวังนะพวกนายไว้สู้ๆนะสู้ๆดื้อๆนะ
มันมีอันที่อยู่รอบนอกไกลๆจากสีเขียวด้วยอ่ะโอ้ย
อันตรายสุดๆ
เฮ้
เกือบโดน
ย
ตอนนี้หนึ่งสองสามคือฉลามเอเลี่ยนแล้วก็อีกคนหนึ่งชายนิรนามเฮ้ยเอเลี่ยนเริ่มจะตามมาแล้วเออ
โอ้ย
เฮ้ย
นี่ไงหนึ่งสองสามสี่มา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 นี่นี่นี่เก็บเลย
โอ้ รีบเก็บเลยรีบเก็บเลย
ระหว่างนี้สีแดงมาไม่ถึงเฮ้ยเฮ้ยเรามาถึงแล้ว
เก็บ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 
อาเจิบอาเจิบมา
ฉันรออันนี้เลย
อุ้ยไม่ทันแล้วไม่นะมีคนเดทด้วย
โอ้ยโอ้ยอุ้ยขอบอีกแล้วอันนี้ด่านเดิมแน่นอนด่านหมุนๆอ้าวไม่ใช่
เอ้ยเอ้ยงี้เดินได้เลย
ไม่ใช่ โอ้ยนิ่งๆด้วยนิ่งๆ
โดดข้ามมาเอ้ยฉลามอย่าแซงฉัน
โอ้ยฉลามกินเรียวเลยอะตาเนี้ย
กินเยอะก็เงี้ยแหละ
เฮ้ยนี่นายคุยกับสีฟ้าไว้หรือเปล่าเออ
โอ้
เฮ้ยระวังระวัง
ให้เหลือเราแค่สามคนแล้ว
อ้าวอะ
เฮ้ยนี่มันศึกกบเล่นหลามนี่ศึกแห่งศักดิ์ศรี
เฮ้ยใครชนะไปนะพวกเรา
เออถ้าชนะไปคือชนะไป
เออชนะไปเลยเจ๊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 ว้าวว้าว
เฮ้ย ว้าวเกือบเกือบเกือบ
คนไอ้โอ้โหเกือบ
โอ้ยฉันก็เกือบเหมือนกัน หลบก่อนโอ้โหเอ้
เฮ้ย
ย
จบแล้วทุกคนครับและชัยชนะของใครมาดูกันดีกว่าหนึ่งสองโอ้โห
ว่าฉลามได้ที่หนึ่งอีกแล้ว
โอ้มันไม่ขาดลอยไปเหรอพวกนายพยายามหน่อยดิ
นี่ก็พยายามสุดๆแล้วเนี่ย
เนี่ยทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูร้านค้ากันดีกว่านะทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนโอ้ยเกมเริ่มนะโอ้ยไม่ได้ดู
<laughs>
ไม่ดูก็ได้วะอ๋อนี่วิ่งตามเลย
โอ้
เดินตามสีแดงเลย
เอ้ยนำนำหน้าเลื่อนนำหน้าเลื่อน
หมดหรือยังเนี่ยโอ้เหลือนิดเดียวเอง
ยังนี่ด้านนี้อีกนี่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 
อ่าเหลือแถบโน้นน่ะใครจะเก็บก็เก็บไปเลย
โอ้ยอยู่อันสุดท้ายตรงมุมนี้อืม
เก็บอะไรจะกอบอ่ะ
ฉลามถามจริงทำไมนายเก็บเก่งจังเลยวะ
โอ้พวกนายก็ต้องแบบอ่านอนาคตดิคาดการณ์ไงแบบว่าเก็บก่อนที่สีแดงจะมา
จะบ้าเลยไงไม่ใช่โดเรมอนนั่งทำให้ชีไม่อ่านอนาคตไม่ได้ เอาเงียบเลย
อ้ายฉันตายโอ้
เรียบร้อยเลยนี่ไงผลแห่งการประมาทเป็นไงอ่ะฮะ
เป็นไงอ่ะ
เฮ้ยแล้วเหลือสองคนนายกับฉัน
โอ้โหโอ้ยโอ้โหอย่างเล็กมาก
เฮ้ย
ไอ้หัว
ว้าเรียบร้อยเลย
อะไรเนี่ย เพื่อชัยชนะฉันจะต้องไม่ตาย
แค่นี้นายก็ชนะละมั้งอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยอุ้ยแล้วดูดูทุกคนดูที่ดีการเก็บฉลามไม่น่าเชื่อว่าจะเก่งขนาดนี้
ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อแล้วเจ้ากบของแท
โอ้ย้หูโดดข้าม
เฮ้ยดูดิ อย่างพริ้วอ่ะ
ใจเย็นเวอร์เฮ้ยใจเย็นเวอร์เอ้ย
เฮ้ยเสียเกิน
โคตรเซียนฉลามอ่ะดูดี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 โอ้
โอ้ย
เฮ้ย
ย อาจจะปะจะ
เฮ้ย
โอ้
แสดงว่าเหลืออีกด่านหนึ่งใช่ไหมนี่ไงด่านสุดท้าย portal ระดับยากด้วยสามดาว
เงาไม่ฉลามเล่นอยู่คนเดียว
โอ้ยโอ้ยเหงามาก
แต่ดูเป็นการเหงาที่สนุกดีนะดู
เออ ดูเพลิดเพลินสุดๆเลย
โอ้โหดูดูความ
อาเจอ อาเจอ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียเกิน
โอ้ขี้เกียจอวยแล้ว
อาจจะวะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหู
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
ฉลามนายเหมือนอ่านแบบอนาคตได้จริงๆเลยว่ะ
โอ้ก็บอกแล้วฉันอ่านอนาคตไงจะกบคำนวณบล็อกยี่สิบสี่บล็อกอะไรแบบนั้นน่ะ
เอ้ยแล้วงี้ลองอ่านหน่อยดิว่าไอเลี่ยนตอนอนาคตหัวจะเล็กลงไหม
เฮ้ยไม่มีทางอ่ะ
ว้าว
เฮ้ยชนะแล้วโว้
เฮ้ย
เฮ้ยจบได้คนเดียวเลย
ย
มานี่คือระดับง่ายทุกคนสีแดงไม่ขยับแล้วก็แค่เดินเหยียบสีแดงแค่นั้นใครตายตรงนี้ถือว่าโคตรเวลี่อ่อน
ดูดิอันดับหนึ่งอีกแล้วฉันว่ารอบหนึ่งฉันไม่เก็บดีกว่าให้พวกนายนำไปก่อนไงจะได้ตื่นเต้น
โอเคงั้นนายไม่ต้องเก็บ
เอออยู่นิ่งๆไปเลย
นี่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 เก็บตรงนี้เลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ว้ามีเด้งด้วยมีเด้งด้วย
เสียวจริงเลยอ่ะว่าฉลามไม่เก็บจริงดิ
เอ้ยเดี๋ยวคอยดู
เฮ้ย
รอบนี้เก็บไหมรอบนี้เก็บไหม
รอบนี้เก็บแล้ว
โอ้ยโอ้โหเกือบ
มันอยู่นี่ยังเกือบอีกเหรอไอเลี่ยน <laughs> มาอันนี้ด่านสุดท้ายสินะใช่ไหม
ใช่ด่านสุดท้ายแล้ว
โอ้ยแต่สุดท้ายแล้ว
เฮ้ยพีระมิด
พีระมิดว่ะฉลามในแพ้แน่นายทำเป็นอ่อนให้พวกเราอะ
เออนะไม่รอดอ้ายฉันไม่รอด
เฮ้ย
ไม่รอดคู่เลยเอเลี่ยน
เออพร้อมกันเลยฉลามอ่ะ
เฮ้ยเอาหวานงั้นแสดงว่ารอบนี้ฉันจะต้องเฉิดฉายนะ
นายจะมีสิทธิ์หรือเปล่าจะกบมาแล้วสีแดง
เฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอกนี่ฉันจะอ่านอนาคตตามที่ฉลามบอก อ่ะ
เฮ้ย
ไหนอ่านอนาคตอ่ะจะกบ
อนาคตของนายก็คือพ่ายแพ้ยังไงล่ะเจ้ากบ
เอาง่ายเลยทุกคนครับเกมนี้ดูๆแล้วร้านค้าเนี่ยไม่ใช่สายเติมเท่าไหร่นะเกมนี้นะเป็นเกมที่ใช้ความพยายามมากกว่าเติมนะทุกคนนะ
ใช่อ่ะเพราะว่าเกมไม่ค่อยมีเทคนิคอะไรเลยนะแบบว่าวิ่งเฉยๆ
เข้าไปอยู่คนนี้ทุกคนครับไม่สามารถชนะได้ในผมอันดับหนึ่งแน่นอนเพราะผมมีร้อยสี่
ฉันว่าเขาอาจจะไม่ถึงร้อยสี่ก็ได้นะเนี่ยที่เก็บอ่ะ
เฮ้ยแต่แต่ก็ยังเยอะอยู่นะสีฟ้าเห็นเปล่า
เออเดี๋ยวรอดูเขาเก็บก่อนเขาเอ้ยเกินร้อยสี่แน่เลยอ่ะ
เออ
เออเกินแน่นอน
เฮ้ยเท่ากันเท่าเจ้ากบแล้ว
เฮ้ยยังไม่พลาดด้วย
พลาดเถอะพลาดเถอะหูเลยไปแล้ว
เฮ้ย เขาชนะไปแล้ว
no โอ้โหที่สองเฉย
ฉันได้ที่สามอ่ะ
ที่ห้าเลยฉัน
โอ้ฉลามนี่ไงนายทำเป็นอ่อนไง
เออเป็นไงล่ะสมหน้า
มารอบนี้นิ่งว่ะเดินเก็บรัวๆเก็บแบบคู่ double double
เขาวงกต อ่ะเจ็บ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 
อ่ะจืบ
อ่าเดี๋ยวให้ผ่านไปก่อน
อ่าไถ่ข้างมาเลยไถ่ข้าง
ใช่แต่ถ้าแบบนี้อ่าชิวๆไป แย่งแย่ง
อ่า
เนี่ย ไอ้ ขาโดนข้างนึงโอ้
<laughs> เสียใจด้วยนะเล่นนายตกรอบวู้ฮู้
โอ้ย
ใช่เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้เกือบเกือบเกือบ
พวกนายก็เกือบไปแล้ว
อืมเกิดแต่ไม่ตายไงเล่นโทษชีส
มันแค่การเกือบอะนะ
ไม่นานนี้หรอก
เออมันก็ได้แค่เกลือบแค่ได้แค่เกือบอะนะ
เออเอ้ยโอ้
อยู่ริมแบบนี้เลยอ่ะอินเทอร์เน็ตไร้สายด่านอะไรวะเนี่ยโอ้โห
โอ้โหกว่าแบบนี้
โห
กวาดเป็นพื้นเลยอืมไม่เป็นแม่บ้านเหรอจ๊ะฮะ อะไรโดนเลยฮู้ฮู้ไม่กลัวหรอกโดดข้ามเลยแบบเป็นแบบนี้เลยเสี่ยงเลยรู้ว่าเสี่ยงแต่คุณต้องขอรองเลย
รู้ว่าลองแต่คงต้องขอเสี่ยง
ผมไม่กลัวหรอกโดดเลยผมไม่แอบด้วยผมไม่แอบด้วยเอาดิฉลามสู้กันเลยมาตรงนี้มา
อะจือ มาเจ้าเฮ้ย มาดิ
ตัดสินใจความเทพที่สุดในประเทศไทย เฮ้ยเ
เฮ้ย
เฮ้
ออ
ยเฮ้ยชั้นที่สามอ่ะ
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวขนาดเรื่องตายที่สามมันอย่างเทพอ่ะ
แสดงว่าคนที่อยู่เขาไม่ค่อยได้เก็บเลยเนี่ยเพราะเราเก็บหมดเลยอะเจ้ากบ
ใช่เมื่อกี้ฉันเห็นเขายืนอยู่นิ่งๆเลย
เออ เอาแล้วเข้ามาเล่นเพื่อใครที่อยากเล่นแบบนี้ทุกคนครับสามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมไว้ที่ด้านล่างเลยนะทุกคนนะพูดเหมือนเขาจะจ่ายอ่ะเออ
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าเกมมันสนุกดีนะทุกคนครับเป็นสายที่ไม่ต้องเติมก็เทพได้อะไม่ต้อง pay to win น่ะแต่เป็นตั้งใจ
ใช่
to win น่ะประมาณนั้นน่ะ
โอ้ยอะไรเลยเนี่ย
เออ
ลูก
เออด่าน
ทำไมมันเลือด
อะไรวะ
อะไรเนี่ย
แปลกๆนี่เราเก็บได้อยู่ เฮ้ยอย่ามานะใจเย็น เฮ้ย
อันสุดท้ายอยู่ไหนอยู่นู่นอ่ะ
โอ้โหโดน
โอเคเจ้ากบตายอ่ะ
อ่ะ มันง่ายมากเลยนะเจ้ากบนายก็แค่วิ่งหนีเฉยๆอ่ะ
เออ
ขอโทษที่ทำให้คุณดูนั้นผิดหวัง
คนดูไม่ได้ผิดหวังหรอกคนดูไม่หวังกับนายแล้วนายมันกระจอก
แรงเกิน
นี่โชว์โชว์เลย
เออโชว์ไปเลยโชว์ไปเลย
โดด โว้กระโดดข้ามอย่างกับพระเอกหนังอินเดีย
อ้าวเหลือสองคน
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย
ศึกหลามเลี่ยนว่ะหลามเลี่ยนน่ะเดี๋ยวจะรอดูดูก่อนว่าใครจะแน่กว่ากันระหว่างตระกูลเอเลี่ยนกับตระกูลฉลาม
เจ็บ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 ไอ้ฉลามพลาด
เฮ้ยอ่า
อุ้ยอย่างนี้แสดงว่าเอเลี่ยนมีสิทธิ์ number one ดี
อ้าวอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบแต้มจะถึงสองร้อยไหมนะ
เฮ้ยไม่ถึง
เฮ้
เฮ้ย
หรอกว่าเฮ้ยเฮ้ย
ย
เกือบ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 
ใจเย็น
อาจจะจะเจย
อย่าสลออย่าสลอ
อาจจะจะจะ
โอ้ได้แค่เจ็ดสิบเอ็ดแล้วเนี่
เย
เฮ้ย
ยโอ้
้
เอาว่ะหัวและชั้นที่โหลเลยของห้าคน
กระจอกมากเลยอะเจ้ากบที่โหลเลยอ่ะ
หวานมาก
อุ้ยอย่าซัดเติมมาซีเราคือเพื่อนกันนะเว้ย
กระจอกกระจอก
อ้าว มาทุกคนครับเดี๋ยวรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายในการเล่นแล้วกันนะมันก็เดิมๆนะไม่มีอะไรมากไม่ต้องเล่นนานหรอกเนาะพ่อนายเนาะ
เฮ้ยเอเลี่ยน
ฉันยังไม่มีแต้มเลยฉันขอหน่อยเถอะ
ทุกคนรอดชีวิตได้ในรอบนี้แล้วก็ถนนทุกคนรอบนี้ง่ายด้วย
โอ้ยอ๋อมาเป็นเหมือนรถเลยแฮะ
อ๋อเหมือนรถวิ่งไง เออเราเหมือนรถวิ่งแล้วก็แค่เก็บไปในระหว่างที่รถวิ่ง
อ๋อ ไม่ง่ายจริง
ว้าวเกือบเกือบเกือบ
เฮ้ยเล่นในระวังเฮ้ย
ว้าย ใครสอนอ้าว
นี่ไงใครสนนะเลเซอร์สนไง นี่ ไอ้
นายอย่าพลาดนะฉลามด่านนี้ยากโอ้โห
ทั้งสองนิรนามนี่ยังมีชีวิตอยู่ว่ะกลายเป็นพวกเราที่ตายก่อนว่ะเอเลี่ยน
เป็นไปได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
ฉลามเราสุดท้ายชนะเพื่อพวกเราเถอะ
โอเค
แต้มขาดลอยขนาดนี้ไม่น่าชนะ
โอ้ no
ไม่
โอ้ยแต่ที่หนึ่งเขาเก็บแต้มเร็วมากเลยดูดิร้อยคนเดียวเลยอ่ะ
เก็บยังเก่งอ่ะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยทุกคนครับเอาเป็นว่าคลิปนี้พอแค่นี้ละกันหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมไปแล้วไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน